มิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจเช้านี้วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับก้าวเข้าสู่ศุกร์แรกของเดือนเมษายนแบบนี้ในช่วงเดือนที่อากาศร้อนๆแบบนี้ เรื่องราวทางเศรษฐกิจนะครับยังคงมีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกัน โดยเฉพาะล่าสุดในเรื่องของการพยายามที่จะจัดตั้งบอร์ดของทาง BOI นะครับก่อนหน้านี้ที่มีการพูดถึงว่ายังไม่สามารถมีการจัดตั้งได้ จึงทำให้ยังไม่มีเงินในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนที่ยังคงค้างเติ่งนะครับรอมากถึง 6 แสนล้านบาท ซึ่งล่าสุดเองนะครับตอนนี้การที่จะตัดตั้งบอร์ดขึ้นมาใหม่ของทาง BOI กำลังจะเริ่มแล้ว และที่สำคัญจะสามารถจัดตั้งให้เสร็จภายในช่วงสงกรานต์นี้นะครับโดยทางคุณอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยนะครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ก็บอกนะครับว่าตอนนี้เองกำลังรอมติคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งทาง BOI จะมีการนำรายชื่อเสนอครม.เพื่ออนุมัติโดยเร็ว ซึ่งคาดนะครับว่าจะมีการเร่งพิจารณาในเรื่องของโครงการขอส่งเสริมการลงทุนให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งคาดว่าจะสามารถพิจารณาอนุมัติโครงการที่ยังค้างอยู่ได้เนี่ยภายใน 3-4 เดือนข้างหน้า หลังจากที่มีการจัดตั้งบอร์ดเสร็จสิ้นภายในช่วงเดือนภายในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับนอกเหนือไปจากนี้เองนะครับก็ยังมีการที่จะเสนอให้มีการประชุมบอร์ดของทาง BOI ด้วย เกี่ยวกับการพิจารณาการยืดระยะเวลาการใช้กรอบการส่งเสริมการลงทุนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นการกำหนดสิทธิพิเศษทางภาษีนะครับที่แบ่งเป็นโซนนิ่ง 1-3 นั่นเองนะครับโดยมีการขยายมาตรการพิเศษ ซึ่งอาจจะต้องมีการขยายให้ไปถึงจนสิ้นปีนี้นะครับก็จะมีโครงการที่จะขยายไปได้แก่โครงการส่งเสริมทั้งของทาง SME โครงการลงทุน Eastern Seaboard นะครับและก็โครงการสนับสนุนให้มีการลงทุนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่าตอนนี้เองผู้ประกอบการหลายรายได้มีการเรียกร้องให้ขยายสิทธิประโยชน์เหล่านี้ออกไปอีก1ปี เนื่องจากมองนะครับว่าในปี 2558 ถ้าจะใช้กรอบให้มีสิทธิประโยชน์การลงทุนใหม่ที่จะเน้นให้มีการส่งเสริมในภาคอุตสาหกรรมที่เน้นการสร้างนวัตกรรมใหม่ รวมไปถึงอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมองนะครับว่าตอนนี้เองต้องเดินหน้าตามแผนเดิมที่จะมีการใช้กรอบการส่งเสริมการลงทุนใหม่ในช่วงเดือนมกราคมในปี 2558 ก่อนครับ ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูในยอด 3 เดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับการขอรับส่งเสริมการลงทุนของปีนี้นะครับก็มีจำนวนกว่า 200 โครงการมูลค่ามากถึง 200,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาที่มีถึง 610 โครงการครับ ส่วนนอกเหนือไปจากนี้เองนะครับยังต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขต่างๆที่เป็นปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจในบ้านเรา และดูเหมือนว่าล่าสุดเองนะครับทางญี่ปุ่นจะมีการปรับแนวโน้มที่มีการพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในบ้านเราเป็นในเชิงลบซะแล้วล่ะครับ โดยทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับคุณจุฬารัตน์สุธีธรก็มีการออกมาบอกนะครับว่าผลการจัดอันดับในช่วงนี้นะครับบูเหมือนกับว่าความน่าเชื่อถือของประเทศไทยจาก ขออภัยครับ JCR นะครับหรือ Japan Credit Rating Agency บอกนะครับว่าแนวโน้มความน่าเชื่อถือของไทยตอนนี้ถือว่าเป็นลบซะแล้วล่ะครับเพราะว่าความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ระยะยาวสกุลเงินต่างประเทศตอนนี้เราอยู่ในเพียงแค่ระดับ A ลบเท่านั้นและก็อันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ระยะยาวในสกุลเงินบาทอยู่ที่ระดับ A ครับโดยทาง JCR นะครับมีการให้เหตุผลในการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่มีการปรับลดยังคงมองว่าความวุ่นวายทางการเมืองที่ยืดเยื้อตอนนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อวิกฤตทางการเมืองโดยเฉพาะตัวเลขในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับเลยส่งผลให้ภาพรวมของเศรษฐกิจมีการชะลอตัวเกิดขึ้นและ GDP ที่แท้จริงก็มีการปรับลดลงมาถึง 0.6% ทางนั้นทาง JCR นะครับก็เลยเห็นว่าสถานะทางการคลังที่ยังแข็งแกร่งของระบบธนาคารที่ยังมีเสถียรภาพและดุลภาคต่างประเทศที่ยังเข้มแข็งตอนนี้อาจจะทำให้ประเทศไทยแทบไม่มีโอกาสก้าวเข้าสู่วิกฤตทางการเงินหรือวิกฤตการณ์ทางด้านของสภาพคล่องที่เป็นเงินตราต่างประเทศแต่ก็ยังคงมองนะครับว่าแนวโน้มของภาพรวมเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้อาจจะยังอยู่ในแดนลบอยู่นั่นเองครับ เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูมุมมองของภาพรวมเศรษฐกิจกับอีกหนึ่งด้านกับคุณสุทธิชัยหยุ่นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับ